เอามาน่ยังบเบิร์หทุกคนกวไม่เคะเพิงก็สอบะคิดบ่ฮะเพิงสอบวะเออโอ้คนไปทำย่าแดงแ้ออกกำลังกายถึงกยังก็สอบไม่ไม่เรื่อย่งเยอะยังจะก็สอบสอบหนสอบหนนอกแก้วเบี้ยนะใครดีบ่เบี้์บอดีฮะบอดี บรีปันไดเนาะบรีบรีเหรอกโดนกันแต่คล้ายทีนึงคล้ายแต่คล้ายวาจนมือตายคล้ายแต่คล้าย้ายเที่ยวแน่วงล่องยมั้ยเทีหยวเฮาหอ้วทุกคนหอด้วเนาะหอดบนเกวเด้อ ห้ามห้ามกดห้ามอันโโนห้ามห้ามกดกดเสกปรม,มยรมัดสุูลูกยว,กวห้ามเด๋ยทุกคนห้ามเด๋ยอีกไรโดดไห่โดโดเด้อ กัว่่อไม่จะด้เลายใส่ผห้ามดีๆหาดีๆโอ้ปดเลยอยู่ไม่พัตานะไ่น่ดเลยอยู่ตัวปวดคกคุไอ้คอนี่ตบคอนี่เีมันสิต๊กแตกนะย่เกี่ยวจับดีดีแม่เลยนะ ซ้ำเสียงเงินทุกคนทำไรพัดกันสองพัดพ uh. ่นเบียร์คนเกี่ยเนาะทุกคนเป็นนักกันบ่เนาะขายเบียร์เนาะคนเกี่ยไอ้ก็ต้มแตกกลางปออังกระปุกนิ้วเกลี่ยมือเลยพอแทงตากูเป็นหนีไปแล้วจะขายเนื้อหนีดอกเบียร์คนบ่สู่กินดอกกินเบียร์คนไหนมาเตือนเลยมื่อยจุกคิปเลยจุกคิปจุกคีบ